เรียบร้อยครับนอกเลย ขาวทะเลเลย สวัสดีครับสวัสดี สุผู้สุคนครับผมอยู่กับผมครับช่องคนวัดหมัน พามาหาอยู่หากินคือเราครับผม มาหานัง เผาปลาครับมีปลาขึ้นให้จักตัวสองตัวปะ ยังไงกับมาลุ้นมาเบิ้งน้ำกันครับผม ว่าสิได้แต้ม บ่ครับผมสิได้อยู่ได้กินบ่ มาติดตามรับชมเบิ้งน้ำกันครับผม เดี๋ยวให้เบิ้งสภาพไม้ครับจะ ค่อนข้างที่ จะเอายากแน่ยังน้อยครับ อันมีโตขึ้นแล้วครับผม นี่ครับมาเบิ้งสภาพ ผลครับผม ดูนะพี่น้อง มีสาย เคเบิลน้ำด้วยครับด้วย ครับย้อนลงน้ำ คือว่า ยิ่งเนี่ยต้อง ดึงอย่างเดียวเลยครับผม บ่ดึงบ่ได้ครับ มี ของมีติด นะครับผม สภาพก็ประมาณนี้ครับผม จะได้ตัวได้แต้มบ่ มาทะลุนถาเบิ้งน้ำกันครับผม ไปครับ เอาครับผม ทำการห่าง เห็นเลยครับตัวหนึ่ง ร้อยอยู่พี่น้อง นี่นั่นครับผม ขึ้นหัวถาเลย ขึ้นมาต้อนรับเลย ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว เสียงอาจจะรบกวนแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ ติดถนนเลยครับผม นี่ครับ รถแล่นมาแล่นไปพี่น้องเอ้ย เอา มาแล้วครับมาแล้ว อยู่อ่ะตัวนี้ นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับนั่น นั่นครับลอยเลย มาต้อนรับอย่างดี เรียบร้อยครับนอกเลย ขาวทะเลเลย เห็นไหมครับ นอกเลย เรียบร้อย บ่ได้ดินเลยครับ บ่ได้ดินเลย เรียบร้อยครับ นี่ครับผม ใส่สวยๆงามๆ หมานนะครับ บ่ได้ดินเลยนอกกับมองครับ แจ๋วหมานนะครับหมานแล้วมือนี่ <coughs> โอ้น้ำแดงหลายครับ เดี๋ยว เช็ดน้ำแดงออกก่อน เอาครับ จัดมาแล้วครับแต้มหนึ่ง ใส่สวยอยู่ครับ นี่ครับผม มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เดี๋ยวมานั่งรุ่นเบิ้งครับว่าจะมีแต้มอีกจักตัวบ่ มีตัวอีกจักแต้มบ่เนาะ นะครับมาลุ้นเบิ้งน้ำกัน ขันบ่มีก็จะไป ง่ายไม้มงไม้ครับผม เพื่อได้เพิ่มครับ จอกนี่วะ เรียบร้อยปะ โดนแล้วครับ โดนโดน ใส่ก็ได้อยู่ ถือใช้เด้อ มา ใส่ก็งามอยู่ครับ เก็บสะสม นะครับ ก็ได้แต้ม เก็บปลาก่อนครับผม ขออนุญาตเก็บปลา นะครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงาน ที่ได้กันครับนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ได้ทั้งเบิดสามแต้มครับ นี่ครับอีกแต้มหนึ่ง แต้มนี้หน่อยนะครับแต้มนี้บ่มีช็อตครับผม นี่ครับ ใส่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ครับผมจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้น้ำเนื้อครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมในเฮ็ดคลิปใหม่ๆเฮ็ดคลิปเรื่อยๆครับผม เพราะมีแรงบันดาลใจ ได้หาคลิปครับผม ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ปลาบ่ค่อย อยากลอยเด้อพี่น้อง มัน แดดแน่บ่แดดแน่ครับผม ใหญ่ไม้ปลาเขาบ่ค่อยเข้าครับ มื้อนี้ แดดบ่ค่อยดีครับผม ปลาเลยบ่ค่อยลอยครับผม ก็สิมีผลงานให้พี่น้องเบิ่งแค่สามแต้มครับผม จังไดก็ขอขอบพระคุณ สู่ผู้สู่คนหลายๆครับที่มารับชมและคอยให้เป็นกำลังแรงใจให้ผมครับผม ผมก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับผม ผมก็เข้าบ้านนะครับผมหากินข้าวก่อนครับผม นะครับพี่น้อง จบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ครับผม ไปครับ